สวัสดีจ้า มาเก็บดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อันเสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่จ้า ดอกกระเจียวหลายหลายพี่น้อง เก็บไปก่อน เผื่อมีแนวกินกับ มันกำลังเป็นดอกน้อยๆเนาะพี่น้อง โอ้ย หักซ้ำ ป่าดอกกระเจียวนะจ๊ะ คนถ่ายคลิปบ่มีเนาะจ้า โอ้ย หญ้าคมเปล่าก็หลายหลาย บาดมือแล้วเนาะ เก็บดอกกระเจียวจ้า โอ้ย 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 โอ้ ขาดฮอดต้นบาดนี้ นี่แหละจ้า ดอกกระเจียวปลูกเนาะ